สวัสดีครับ FC วันนี้เราจะมาลองสตาร์ทดูว่า มื้อช่างมาบ่มีควันเลย เป็นบางมื้อคือกัน เดี๋ยวผมสิมาพาสตาร์ทเบิ่งว่า ไอ้ มื้อนี้สิมีควันบ่ สิไปไอ้นี่ลากไม้ครับ สิมาสตาร์ทเบิ่งว่า มื้อนี้มันสิมีควันบ่ มันยามช่างมาบ่เป็นเด้บ่มี แล้วน้ำมันเครื่องก็บ่กิน มื้อเขามานั่งเฝ้า รถย้านช่างบ่ มาเบิ่งอัปเดตสถานการณ์ว่าควันขาวมันยังสิเป็นคือเก่าบ่ ออกคือเก่าครับ ไปไอ้บันย่าง บันย่าง แม่น ลากไม้เขา ลากไม้ อาการควันขาวยังมีคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่คอมเมนต์มานะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่า อยู่ไสล่ะ อยู่ลำปางบ่พี่น้อง เพิ่นว่ารถมีปัญหาปั๊บ เขาเปลี่ยนเครื่องให้เลย แม่นอีหลีบ่ลูกพี่ โทรมาหาผมเนี่ย คันซั้นเดี๋ยวผมสิทักไปเด้อ ทักไปในเฟซนั่นแหละ ที่มาคอมเมนต์นะ เพิ่นคอมเมนต์มาก็ว่า แม่นบ่ลูกพี่ว่าเขาบ่รับผิดชอบเพิ่นว่า ก็เขาบ่เปลี่ยนให้ครับ ยื่นข้อเสนอไปแล้วเขาบ่เปลี่ยน เขาสิให้คูโบต้าแม็กมาตีราคา เดี๋ยวสิให้เราเสียค่าส่วนต่างว่าซั่น ถ้าแม่นผมซื้อรถมือสองเด้อพี่น้อง ผมสิบอกตรงๆเลย รับประกัน 6 เดือน ถ้าหมดประกัน 6 เดือน ผมจะไม่โทรถามร้านที่ผมซื้อมาเลย ถ้าเป็นมือสองหรือผมไปประมูลมานะ ผมจะไม่โทรถามเลย ผมจะซ่อมเองเลย ผมจะทำเองซ่อมเอง แต่นี่เป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงพี่น้อง ปกติมันเป็นปานนี้แล้วเนี่ย คือถ้าลูกค้าบอกว่า เอาจั่งซี้ไปพี่น้องไป FC ว่าคือผมบ่ รถซื้อมามือหนึ่งป้ายแดง พอได้14เดือนเปิดฝานี่ เทื่อสิครบสัญญาการเช่าซื้อนี่6ปี7ปีเนี่ยเอาพี่น้องคิดเบิ่ง ถ้าว่าเอาไปซ่อมรอบแรกแล้วมาบ่หายแค่เอาไปซ่อมรอบ2อีก ให้เสียค่าใช้จ่าย ค่าอะไรอีกคือเก่าห่วย คือเสียหลายเที่ยแท้ผมว่า ผมเลยบ่ให้ซ่อม ผมต้องการเปลี่ยนเครื่องอย่างเดียว ถ้าบ่เปลี่ยนเครื่องก็คือเปลี่ยนรถตัวใหม่ให้ผม ถ้าบ่สั่น ข้อเสนอนี่ ผู้จัดการมาจากอุบลแล้วบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ครับคือต้องซ่อม สิบังคับให้เฮาซ่อมอย่างเดียว แม่นบ่ครับว่าคูโบต้า รถมีประกัน เอ้า แล้วสั่นติดประกันมายังคือบ่ติดประกันมาว่า ไม่ต้องอันนี้หรอกรับประกัน 1,500 ชั่วโมง บ่ต้องติดมาดอกใบรับประกัน ถ้าบ่มีใบรับประกันผมเอาไปซ่อมเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าไปซ่อมโดนแหละ ซ่อมรอบ2นี่ผม ยอมไปซ่อมอีกเลยถ้าแม่นอู่ทางนอกนี่แม่นบ่ เขาเอาไปซ่อมปั๊บ ถ้าซ่อมบ่จบนี่คือเฮามาทดลองใช้งานเบิ่งแล้วบ่จบเฮาเอาเข้าไปนี่เขาสิบ่เอาเงินเฮาเด้ แม่นบ่ครับ FC นี่ความคืบหน้ารายวันเลยครับนี่ เพิ่นมื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเพิ่นบอกว่าสิให้คูโบต้าแม็กมาตีราคาเอา ผมโทรเข้าศูนย์ไงนี่แสดงว่าคนที่สื่อสารกันนี่ผิดพลาดหรือว่าผมผิดพลาดผมบอกว่ารถมีปัญหา ผมไม่ต้องการที่ จะไอ้นี่คือถ้าไม่งั้นเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้ผม เปลี่ยนเครื่องยนต์หรือไม่ก็ เปลี่ยนรถใหม่ให้ผม เพราะว่าเอาไปซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้วมันไม่จบ พี่น้องก็ลองคิดนำผมไปเบิ่งว่ารถเฮาสัญญา6 ปี 7 ปีเนี่ยเอา ถ้าเปิดปีแรกปี2นี่ ปีที่2นี่เขามาเปิดเพราะ2เที่ยนี่ ผมบอกไว้เลยว่า รถคันนี้จังได๋ก็เทื่อสิครบสัญญานี่หาเงินซ่อมนี่อย่างขี้ไล่ ตีไปเลย 300,000 ได้ ก็สิว่าตีได้อยู่ติ6 ปี 7 ปีนี่รับรองเลยครับหมดหลายกว่านี้ แต่ว่าหมดหลายกว่านี้มาเหยียบผมนี่ รวมค่าซ่อมอื่นๆนี่บ่พอ 300,000 นี่มาเหยียบผมเลย คือเพิ่นสิรับผิดชอบจังได๋ก็สร้างเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ก็สร้างเพิ่นผมบ่ฮู้แหละ แต่หลายคนก็ คอมเมนต์มาบอกผมก็ บางคอมเมนต์มันก็เว้าบ่ได้ ผมก็บ่อันนี้ดอก แต่สิ่งอยากให้รับผิดชอบนี่คือนี่ เครื่อง มันดังแตกแตกแตกคือเก่ากินน้ำมันเครื่องคือเก่าเอาไปซ่อมมารอบแรกบ่หาย บ่หายผมก็ยื่นข้อเสนอไปว่าคันซั้นลูกพี่เปลี่ยนเครื่องให้ผม เปลี่ยนเครื่องให้ผมคันซั้นเปลี่ยนรถใหม่เลยก็ได้ บ่เอา บ่ยอมเขาเจ้าบ่ยอมมีแต่สิซ่อม สิซ่อมสิให้เราเสียค่าอะไหล่อีกคือเก่าโอ้ตายตายตายพี่น้อง มาเบิ่งว่ามื้อนี้หลังจากผม ตั้งแต่ผมซ่อมไปนี่รถได้ พัน ตอนที่ผมแจ้งซ่อมเที่ยวแรกนี่รถ1,270 ชั่วโมงตอนนี้รถก็มาทำงานได้1,533 ชั่วโมง มันก็เป็นคือเก่าครับควันขาวเนี่ย เป็นควันขาวคือเก่า เสียมาว่าเป็นแต่นำเราใช้งานกองผมนี่ ผมบอกเลยว่าพอตื่นเช้ามาเพิ่นตื่นแต่ตี 4ตี 3:30ตี 4เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็มาลุกมาเป่ากองให้ผมซุมื้อมาเติมน้ำมันไว้ให้ผมซุมื้อ ถ้าจั่งซี้บ่จบก็ มีอย่างเดียวล่ะครับ เดี๋ยวเราต้องปรึกษาฝ่ายทนายแล้วก็ คืนรถเขาไป ถ้าบ่ได้ตามที่ข้อเราตกลงกันไว้ก็คือต้องเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับ พี่น้อง บ่มีทางสิเฮ็ดแล้วเดะ ทางสิเฮ็ดใหม่คือคืนรถไปดาวน์รถใหม่มาใช้ ไปดาวน์รถใหม่มาใช้ดีกว่าถ้าสิเป็นจั่งซี้ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ช่วยกดติดตามช่วยกดแชร์ให้หน่อยครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้อง โอ้ยขนาดรถใหม่เด้ MU49 นี่ผมอุตส่าห์ว่าเลือกตัวนี้ว่าโครงสร้างมันใหญ่เด้พี่น้อง เอาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยว คลิปต่อไปผมสิมาเว้าข้อดีข้อเสียของ MU49 ให้ฟัง เดี๋ยวมื้อนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ